เนี่ยหยดตรงนี้ก็หยดตรงนี้ก็หยด
อืม
ซิงค์ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมเขาทำอย่างเงี้ย
เคสนี้ก็ถือเป็นเคสวิทยาทานนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจ้างช่างเข้ามาดูแลหรือการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านของท่านเองนะครับคือเคสนี้เนี่ยเป็นเคสการเดินระบบท่อน้ำทิ้งภายในร้านตัดผมร้านนี้ก็จะเป็นร้านตัดผมที่ผมมาตัดประจำผมและครอบครัวของผมนะครับก็จะสนิทกับช่างร้านตัดผมร้านนี้ครับเพราะว่าช่างตัดผมนะครับจะตัดผมให้ลูกชายผมตลอดนะครับเวลาที่ลูกชายผมผมยาวเนี่ยก็จะมาตัดร้านนี้แล้วแกก็ใจดีมากนะครับก็คือเขาตัดให้ฟรีนะครับก็ไม่ได้คิดตังค์ด้วยความเมตตานะครับก็เลยกลายเป็นสนิทกันเลยโดยร้านของพี่เขานะครับก็จะตัดเป็นผมของผู้ชายนะครับแต่พี่เขาเองก็จะมีอ่างเขาเรียกว่าอ่างสระผมเอาไว้สระผมในกรณีที่ลูกค้าใส่เยลเซ็ตผมมาซึ่งเวลาตัดผมมันก็จะยากในการที่มีอ่างสระผมด้วยเนี่ยก็จะทำให้ช่างเองตัดผมได้ง่ายขึ้นครับโดยมาวันนี้เองพี่เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยน location หรือตำแหน่งการวางอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่พี่เขามีอยู่ในร้านนะครับแต่ที่เป็นประเด็นที่สุดตอนนี้ก็คืออ่างสระผมนั่นแหละครับประเด็นคือว่าพี่เขาไปจ้างช่างที่เป็นเหมือนช่างประจำของพี่เขาอยู่แล้วนะครับจริงบ้านผมกับบ้านพี่เขาอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับแต่เพียงว่าผมเองเนี่ยต้องทำงานตอนเช้าแล้วกลับมาอีกทีเนี่ยก็คือเป็นช่วงค่ำไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาของผมกับเวลาของพี่เขาจะไม่ค่อยตรงกันครับทำให้พี่เขาเองเนี่ยต้องไปจ้างช่างแทนผมมาเข้ามาดูแลงานช่างภายในร้านตัดผมของพี่เขาโดยงานที่พี่เขามอบหมายให้ช่างทำนะครับก็คือการเดินท่อน้ำทิ้งอ่างสระผมและผลงานที่ได้นะครับก็จะเป็นไปตามที่เห็นเลยครับวันนี้ก็ถือเป็นวันที่โชคดีมากนะครับที่ผมเสร็จจากงานบ้านลูกค้าเร็วพี่เขาเห็นผมมาเนี่ยพี่เขาก็เรียกผมไปดูผลงานพร้อมกับร้องไห้ใส่ผมเล่าเรื่องทั้งน้ำตานะครับผมเองก็เข้าไปดูผลงานนะแล้วก็ไปเห็นภาพอย่างที่เห็นคือน้ำเนี่ยนองเต็มพื้นภายนอกและภายในร้านตัดผมเลยครับเอาเป็นว่าผมสงสารเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจจะแก้ไขงานนี้ให้พี่เขาครับและโชคดีนะครับที่ว่าไม่ดึกมากก็เลยมีร้านวัสดุและอุปกรณ์พอให้ได้ซื้อมาทำให้พี่เขาครับโดยงานนี้เองผมก็ไม่ได้คิดค่าแรงของผมเลยนะครับคิดเป็นค่าวัสดุและอุปกรณ์เท่านั้นนะครับเพราะว่าผมกับพี่เขาเนี่ยก็เปรียบเสมือนพี่น้องนะครับก็ไม่ได้คิดเรื่องของค่าแรงอะไรเพราะพี่เขาเองนะครับก็ตัดผมให้ลูกชายในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับโดยไม่คิดเงินสักบาทเพราะนั้นถึงเวลาที่ผมตอบแทนบุญคุณโดยการที่ผมก็ไม่คิดค่าแรงพี่เขาสักบาทเช่นกันครับ